ทำสิ่งนี้ซ้ำๆ สมองดีขึ้น 10 เท่า การพัฒนาสมองของเราให้ทำงานเต็มที่แบบ 100% เก่งมากขึ้นทุกวัน จะต้องอาศัยเทคนิคและการฝึกฝนที่หลากหลาย ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถฝึกมันได้ถ้าเกิดว่าเราทำซ้ำมันมากพอ โปรดจงจำไว้ว่าการทำซ้ำเป็นปรมาจารย์ของความสำเร็จ นี่คือเทคนิคสำคัญของโทนี่ โรบิน โค้ชด้านความสำเร็จระดับโลก เขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรซ้ำๆ มันจะสร้างโปรแกรมและเส้นประสาทขึ้น และเมื่อใดก็ตามที่โปรแกรมนั้นมันแข็งแกร่ง แข็งแรง เราจะสามารถทำทุกอย่างได้โดยอัตโนมัติ และนี่ก็คือเทคนิคในการพัฒนาสมองให้คุณสมองดีขึ้น 10 เท่า ข้อ 1 ออกกำลังกายเช่น การวิ่งหรือการว่ายน้ำ 20-30 นาทีทุกวัน อาจจะเป็นกีฬาที่คุณชื่นชอบก็ได้ ทำเป็นประจำ ถ้าคุณไม่สามารถทำทุกวันได้ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ยังดี เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตไปยังสมอง ถ้าเกิดว่าเลือดไปเลี้ยงสมองเป็นอย่างดี เราย่อมมีอารมณ์ที่สดชื่นและเบิกบาน ข้อ 2 คุณจะต้องนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง หากคุณไม่สามารถนอนได้ถึง 7-8 ชั่วโมง ให้คุณฝึกนอนหลับลึก อย่างเช่น ผ่อนคลายอารมณ์เครียดก่อน แล้วเวลาที่คุณไปนอนจะได้นอนหลับลึก เพื่อให้สมองได้มีเวลาในการซ่อมแซม และจัดระบบข้อมูล สิ่งสำคัญถ้าเรานอนอย่างเพียงพอ อารมณ์เราจะดี ข้อ 3 ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมอง เพื่อช่วยบำรุงสมองคุณ เช่น อาหารที่มีโอเมก้า 3 ปลาทะเล ถั่ว และเมล็ดพืช ข้อ 4 การฝึกสมาธิอย่างน้อย 10-15 นาที ในเวลาที่คุณสะดวกจะเป็นตอนเช้า หรือตอนก่อนนอนก็ได้ ทั้งนี้เพื่อลดความเครียด เพิ่มสมาธิ มีสติ มีโฟกัสที่ดี และในช่วงเวลาที่คุณฝึกสมาธิ คลื่นสมองคุณเริ่มเข้าสู่คลื่นอัลฟา เมื่อคุณฝึกเก่งหน่อย มันจะเข้าสู่คลื่นเดลต้า และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าสู่คลื่นแบบนี้ จะทำให้คุณมีภาวะสมองที่ดีมากๆ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีสติมากขึ้น คุณสามารถที่จะว่างเป็น ไม่มีความเครียดมากดดันตอนที่คุณตัดสินใจกับโปรเจกต์ใดๆก็ตามในชีวิต คนส่วนใหญ่เวลาที่ตัดสินใจมักจะมีความกังวล ความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อคุณฝึกสมาธิบ่อยๆ และสามารถเข้าสู่คลื่นอัลฟาหรือว่าเดลต้า ก็จะทำให้คุณมีภาวะสมองที่มีการจัดเป็นระบบระเบียบที่ดี ข้อที่ 5 การฝึกโยคะอย่างน้อย สัปดาห์ละ 3 ครั้ง จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และการไหลเวียนของเลือดได้ อย่างที่บอกนะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตสำคัญมากสำหรับการดูแลสมอง ข้อ 6 ฝึกให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น เรียนภาษาใหม่ๆ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน หรือทักษะใหม่ทุกเดือน เช่น AI เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยคุ้นเคยกับ comfort zone จิตใต้สำนึกจะทำให้เราปฏิเสธสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดสินใจ challenge ว่าเราจะฝึกสิ่งใหม่ ทีละเล็กทีละน้อย แต่สม่ำเสมอ เราก็จะเริ่มสร้างรูปแบบโปรแกรมใหม่ได้ แต่ถ้าเราเนี่ยมัวแต่เที่ยวไล่เที่ยวขือไม่ยอมทำสักที สมองเราก็จะบอกว่าไม่ต้องทำมันหรอก เพราะว่ามันยากและเราก็ไม่คุ้นเคย เพราะฉะนั้นยิ่งคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ สมองของคุณจะแตกก้านสมองออกไปเยอะแยะมากมาย และทำให้คุณเป็นคนที่ฉลาดขึ้นและเก่งมากขึ้น ข้อที่ 7 ถ้าอยากฝึกสมองให้เก่งขึ้น ลองเล่นเกมฝึกสมองดู เช่นซูโดกุหรือว่าเกมจับคู่เพื่อฝึกการคิดและการจดจำหรือถ้าใครชอบภาษาอังกฤษก็จะมีเกมต่อคำศัพท์ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ข้อ 8 การอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละ 10-30 นาที จะทำให้สมองคุณได้พัฒนาสิ่งใหม่ สมองเราเวลาที่ไม่ได้เติมปุ๋ย ยกตัวอย่างมันเหมือนต้นไม้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เติมปุ๋ยไม่ได้เติมน้ำเลย เดี๋ยวมันก็เหี่ยวครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมปุ๋ยบ้าง เติมน้ำสักหน่อย มันก็จะเป็นต้นไม้ที่สวยงาม มีผลไม้ที่สวยงาม และน่ากินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือก็เหมือนกับการที่เราเติมปุ๋ยเติมน้ำให้กับต้นไม้ของเรา แน่นอนครับว่ารากมันก็จะหยั่งลึกลงขึ้น ข้อ 9 ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน เพื่อรักษาความชุ่มชื้น และการทำงานของสมอง ข้อ 10 วางแผนจัดการเวลาให้คุณมีการพักผ่อนอย่างเหมาะสม เช่น พักผ่อนระหว่างวัน นอนงีบกลางวันอย่างน้อย 20 นาที หรืออย่างน้อยก็ 10 นาทีก็ได้ เพื่อฟื้นฟูพลังงาน บางคนใช้สมองหนักเอาหนักเอา จนสมองมันน็อก คุณเคยเป็นไหมครับที่ทำงานหนักมากจนร่างกายน็อก แบบนั้นแหละครับมันไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยน็อกร่างกายบ่อยๆ สมองมันจะต่อต้านเวลาที่คุณจะทำสิ่งนั้นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นให้คุณรีแลกซ์นะครับ โดยการงีบก็ได้ น้อยสุดคือสัก 5 นาทีก็ได้ ข้อ 11 ฝึกการใช้เทคนิคความจำ เช่น ฝึกเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ผ่านภาพหรือว่ากราฟ หรือว่าฝึกใช้แผนที่ความคิดหรือ mind map บางครั้งเนี่ยเราเขียนข้อมูลต่างๆ ยาวจนเกินไป 10 ข้อ 20 ข้อ แบบนี้สมองจำไม่ค่อยได้ และสมองก็จะไม่เคยเก่งขึ้นเลย แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ คุณวาดเป็น mind map นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีไอเดียของคุณเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางนะ แล้วคุณก็วาดวงกลมเล็กๆอยู่รอบๆ และคุณก็หาไอเดียซิว่า ถ้าฉันเนี่ยจะคิดโปรเจกต์ A จะมีอะไรบ้างที่เป็นส่วนประกอบของมัน จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้วงกลมเล็กๆครบหมดแล้ว คุณก็ต่อยอดเป็นวงกลมเล็กๆต่อไปอีก เพราะฉะนั้นยิ่งคุณใช้แผนที่ความคิด ยิ่งทำให้ความคิดของคุณหลากหลายมากขึ้น ข้อ 12 สร้างนิสัยในการจดบันทึก ตัวอย่างเช่น เขียนบันทึกประจำวันก็ได้ ซึ่งหลายคนก็อาจจะมี iPad หรือว่าโปรแกรมโน้ตในโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็นเขียนใส่สมุดก็ได้นะครับ บันทึกความคิดเพื่อฝึกการจัดระเบียบข้อมูล และถ้าให้ดีหน่อยนะครับ จัดเป็นหมวดหมู่หรือว่า category ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยจดจำอะไรได้ดีมากขึ้น ข้อ 13 ลดการใช้เทคโนโลยี แต่ก็ใช้เทคโนโลยีบางตัวเข้ามาเกี่ยว ยกตัวอย่างเช่น จำกัดเวลาในการใช้สมาร์ทโฟน หรือว่าคอมพิวเตอร์ เพื่อให้สมองมีเวลาพักผ่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเพิ่มการใช้เทคโนโลยี ก็อาจจะใช้ AI เข้ามาช่วยในการทำงานก็ได้ เพราะหลายออฟฟิศนะครับที่เริ่มเอา AI มาใช้ในเรื่องของการ generate ข้อมูลนะหรือว่าการทำกราฟต่างๆ การทำ presentation นะครับ เพราะฉะนั้นออฟฟิศไหนที่ยังไม่มี AI ก็ลองเอาไปใช้ดู ข้อ 14 ฝึกความสามารถในการฟังง่ายสุดครับคือฝึกฟังเสียงธรรมชาติ หรือว่าฟังเพลงคลาสสิกเพื่อฝึกสมาธิและการฟัง อย่างใน YouTube ก็มีเพลงเยอะแยะครับ เพลงเกี่ยวกับสมาธิ ข้อ 15 พัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ เช่น อ่านบทความวิชาการ และฝึกตั้งคำถาม เพื่อฝึกการคิด วิเคราะห์ ตั้งคำถามอยู่เสมอเวลาได้คุณ เจอประโยชน์ใดๆก็ตามที่ทำให้คุณเก็ตมากขึ้น และหาทางต่อยอดมากขึ้น คนส่วนใหญ่เวลาเจอข้อมูลก็จบที่ข้อมูลนั้น แต่คุณจะฝึกให้สมองหาคำตอบเพิ่มเติม จากเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้ว และคุณก็อาจจะชอบมัน ข้อ 16 ฝึกการเขียนเรื่องสั้น หรือว่าบล็อก เพื่อฝึกทักษะการเขียนและการสื่อสาร แต่บางคนก็อาจจะฝึกการพูดด้วยก็ได้นะครับ บางคนอยากฝึกการเขียนก็แนะนำไปที่ Blockdit ได้หรือว่า True ID นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกพูด YouTube TikTok Facebook ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ก็ลองทำคลิปสั้นก่อนก็ได้ ไม่เกิน 60 วินาที เราก็เริ่มจากเป็น 1 นาทีก็ได้ แล้วก็เป็น 3 นาที ก็ลองฝึกดู ยิ่งคุณนะครับมีข้อมูลในหัวมากเท่าไหร่ แล้วยิ่งคุณเนี่ยแบ่งปันออกมาผ่านการเขียนหรือว่าการพูด อันนี้สมองจะรับคมดีมากๆ และคุณจะจดจำรูปแบบนั้นได้ดีเลยทีเดียว ข้อ 17 ฝึกการออกกำลังกายสมอง ยกตัวอย่างเช่น ฝึกแก้ปัญหาต่างๆ ฝึกทำกิจกรรมที่ท้าทาย เช่นถ้าเกิดว่าในบริษัทของคุณมีการถกเถียงกันเรื่องของโปรเจกต์ คุณอาจจะเป็นคนที่อาสาแก้ปัญหานั้น และนำเสนอไอเดียต่างๆ ยิ่งคุณคิดต่อยอดจากปัญหานั้น คุณจะยิ่งเก่งมากขึ้น และสมองคุณจะเรียนรู้ที่จะหาทางแก้ปัญหา สมองของเรานะครับ ถ้าเราไม่สั่ง มันก็จะทำตามอำเภอใจ คือทำตามโปรแกรมเก่าๆในอดีตของคุณ แล้วถ้าในอดีตของคุณเนี่ยมันมีโปรแกรมที่ผิดพลาด ล้มเหลว ขี้กลัว จะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อ 18 ฝึกในการลดความเครียด ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่นการนวด การฟังเพลง หรือนั่งสมาธิต่างๆ หรือว่าเดินจงกรม ฝึกการหายใจ เมื่อคุณลดความเครียดนะ มีความว่างมากขึ้น สมองคุณจะทำงานได้ดีมากขึ้น มีคำกล่าวหนึ่งครับ เขาบอกว่า สมองของเราจะทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเรายัดอะไรมันเข้าไป แต่มันหมายความว่าสมองของคุณเนี่ยมีพื้นที่ว่างมากพอไหม ที่จะเติมสิ่งต่างๆเข้าไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณ ข้อ 19 ฝึกเรื่องของการวางแผนในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่เรื่องงาน การวางแผนจะช่วยให้สมองทำงานเพิ่มมากขึ้น และไม่ต้องกลัวว่าสมองจะเหนื่อยล้านะครับ เพราะอย่างที่บอก ถ้าคุณทำงานคุณก็ควรจะแบ่งเวลาพักผ่อน แต่การวางแผนจะช่วยให้สมองสร้างรูปแบบกลไกอีกแบบหนึ่ง ลองคิดดูนะครับว่าคนหนึ่งคนทำโปรเจกต์เดียวกัน แต่ไม่วางแผน แต่อีกคนหนึ่งวางแผน คุณคิดว่าระบบหรือว่าการจัดระเบียบของสมองใครจะดีกว่ากัน คำตอบก็คือคนที่แก้ปัญหาและมีการวางแผนในการนำโปรเจกต์ต่างๆ ข้อ 20 ฝึกเรื่องของการตัดสินใจ ฝึกการตัดสินใจด้วยการพิจารณาข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก การตัดสินใจช้าสามารถทำได้โดยมีโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก มีข้อมูลใหญ่ๆ เช่น คุณต้องตัดสินใจกับยอดขายหลักร้อยล้าน อันนี้เป็นต้น เขาอาจจะฝึกคิดช้า แต่คุณอาจจะฝึกตัดสินใจเร็ว ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นกลายเป็นโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จังหวะว่าจังหวะไหนควรตัดสินใจเร็ว ตัดสินใจช้า ก็จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้ แถมยังช่วยให้สมองคุณมีไหวพริบที่ดีขึ้นด้วย 21 เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เช่น เข้าร่วมกลุ่ม หรือว่าชมรมที่คุณสนใจ หรือว่าอาจจะเป็นสัมมนาพัฒนาตัวเอง บูตแคมป์ เพื่อพบปะผู้คนใหม่ๆ หลากหลายอาชีพ และเขาจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับคุณ บางครั้งเรื่องที่เราไม่รู้ อาจจะรู้ได้จากการที่เราได้พบเจอผู้คน บางครั้งนะครับ อารมณ์ของเรา ความเชื่อเรา รูปแบบความรู้ของเรา มันอยู่แค่อะไรเดิมๆใน comfort zone ที่ทำงานเดิมๆ บ้านเดิมๆ แต่พอเราไปพบเจอผู้คนในสัมมนาหรือว่าแคมป์ต่างๆ ทำให้เราได้พบเจออะไรใหม่ๆ สมองเราจะเริ่ม get ไอเดียมากขึ้น 22 การฝึกความคิดสร้างสรรค์ เช่น การวาดรูป หรือว่าการเขียนเนื้อเพลง หรือว่าการฝึกร้องเพลงก็ได้ อะไรก็ได้ครับที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้มีไอเดียใหม่ๆ เวลาที่คุณรู้สึกเล่นกับตัวเอง สนุกกับตัวเอง เวลาที่คุณผ่อนคลายนะครับ สมองจะมีไอเดียบรรเจิดมาก เพราะฉะนั้นไอเดียต่างๆที่สร้างเงินล้านเนี่ยมันมักจะมาตอนที่คุณว่าง คุณสนุก และคุณผ่อนคลาย 23 ฝึกการโฟกัสจดจ่อ เช่น การทำงานในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น 20 นาที แล้วก็พัก 5 นาที หรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถ ฟังเพลงก็ได้ เดินไปชงกาแฟ ไปห้องน้ำ ยืดเส้นยืดสาย เพราะฉะนั้นเมื่อสมองนะครับทำงานแล้วแล้วก็มีการผ่อนคลาย แล้วก็กลับไปทำงานซ้ำ มันจะมีแรงบันดาลใจ มันจะมีความพึงพอใจมากกว่าการที่คุณรู้สึกทรมานกับการทำงาน แล้วก็ไม่ได้พักเลย และที่สำคัญเมื่อเราฝึกตัดสิ่งรบกวน เช่น เราโฟกัสที่การทำงานจริงๆ 20 นาที แล้วเราไม่ได้สนใจเล่นโซเชียลมีเดีย หรือว่าเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ พอคุณทำจบแล้วแล้วคุณไปพักผ่อน สมองจะเริ่มจดจำรูปแบบนี้ และทำให้คุณโฟกัสดีขึ้น พอครั้งต่อไปคุณอาจจะทำมันนานขึ้นที่ 30 นาที มันก็จะโฟกัสได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณฝึกสิ่งนี้ซ้ำๆ จะทำให้คุณได้จดจ่อได้ดีมากขึ้น 24 ฝึกการฟังหนังสือหรือว่าพอดแคสต์ที่มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และมีประโยชน์ในการเปลี่ยนชีวิตคุณ รวมถึงวิชาชีพคุณ และฝึกคิดตาม สิ่งสำคัญคือเวลาที่เราสามารถ take note ได้ หรือว่าเราสามารถคิดตามได้ อันนี้ก็เป็นการฝึกสมอง ถ้าเราฟังแค่ผ่านๆเราจดจำมันไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเราฝึกจดเลคเชอร์นิดหน่อยนะหรือว่าอาจจะคิดตาม จะทำให้สมองเราได้ฝึกสมองไปด้วย 25 ลดการดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่จำกัดสิ่งนี้จะทำให้สมองคุณทำงานได้ดีมากขึ้น เพราะบางครั้งบางคนดื่มแอลกอฮอล์มากจนเกินไป สูบบุหรี่มากจนเกินไป มีผลกระทบต่อสมอง 26 พัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร เช่น ถ้าคุณมีข้อมูลในหัวแล้วจากการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรืออาจจะเป็นทรัพยากรความรู้ที่คุณมีในขณะนี้ ฝึกการพูดแบ่งปันในที่สาธารณะ หรือว่าลองฝึกเข้าร่วมกิจกรรม ที่คุณจำเป็นต้องใช้การสื่อสาร เช่น มีการวางแผนกับทีม หรือว่าอาจจะเป็นแคมป์ที่คุณต้องไปแชร์ความรู้ต่างๆ หรือคุณอาจจะออกกล้องอัดคลิปสัก 1-3 นาที ลงโซเชียลมีเดียก็ได้ 27 ฝึกการตื่นตัวด้วยการทำกิจกรรมที่ต้องใช้การตัดสินใจเร็ว เช่น การเล่นเกมตอบคำถาม คุณอาจจะเคยเห็นเกมโชว์ที่มีนักเรียนแล้วก็พิธีกร ถามคำถามที่เร็วมาก แล้วเด็กนักเรียนก็ตอบได้ไว นั่นแหละครับ ฝึกทักษะการตื่นตัว 28 ฝึกจดจำรายละเอียด เช่น การอ่าน ท่องจำบทความ หรือว่าบทเรียน หรือบางครั้งอาจจะฝึกจดจำรายละเอียดต่างๆ คุณเคยเล่นเกมจับผิดไหมครับ ที่จับผิดภาพ หลายคนอาจจะเคยเล่นนะครับ โอป้าก็เคยเล่นตอนสมัยวัยรุ่นนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกสิ่งนี้ เช่น เล่นเกมจับผิด คุณจะเห็นเลยว่ารูปเนี่ยมันดูคล้ายกันมากนะ มันดูเหมือนกันมาก แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆ และจดจำรายละเอียดตั้งแต่รูปแรก มันก็จะทำให้เราเห็นว่ามีอะไรที่มันผิดอยู่ หรือคุณอาจจะเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการฝึกจดจำรายละเอียด 29 การฝึกการรับรู้ทางประสาทสัมผัส เช่น การชิมอาหารรสชาติใหม่ๆ หรือว่าการฝึกดมกลิ่น ก็จะช่วยฝึกสมองได้ด้วยนะครับ 30 การฝึกการประมวลผลข้อมูล เช่น การอ่านข่าว วิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่เรารับมาจากโซเชียลมีเดีย แล้วเราก็ไม่ทำอะไร มันก็จะจบแค่นั้น แต่ถ้าเราฝึกประมวลผลข้อมูล หาข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้เรากำลังฝึกวิเคราะห์ตัวเองอยู่ 31 ทำกิจกรรมที่ท้าทายสมองอยู่เสมอ เช่น เล่นหมากรุก หรือว่าแก้เกมปริศนาก็ได้ 32 การฝึกการควบคุมอารมณ์ ด้วยการฝึกหายใจเข้าออกช้าๆ ฝึกสมาธิก็ได้ และฝึกนับ 1-10 ก่อนที่คุณจะตอบสนองอะไรก็ตาม บางครั้งเรื่องของการตอบสนองสำคัญมาก ที่เราจำเป็นต้องฝึกสมองนะครับ หลายคนมีอารมณ์เชิงลบ หลายคนเนี่ยคิดลบ หลายคนมีพลังงานลบต่างๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ที่มันเป็นปัญหาหรือว่าไม่ได้ดั่งใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกการควบคุมอารมณ์ ฝึกให้คิดช้าลงสักหน่อย นับ 1-10 แล้วเราค่อยตอบสนอง แบบนี้เราจะสามารถคุมเกมได้มากขึ้น และก็ไม่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ด้วย สมองของเราปกติแล้วถ้าไม่ได้รับการฝึก มันจะตอบสนองและโต้ตอบเร็วมากๆ เช่น มีคนโพสต์ด่าคุณ คุณก็โมโหแล้วก็โพสต์ด่ากลับทันที แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ คุณฝึกเรื่องของการคิดช้าลง นับ 1-10 มีภาวะที่ว่างแล้วก็ช้าลงสักหน่อย ก่อนที่คุณจะตอบสนอง แบบนี้จะทำให้สมองเนี่ยเก่งขึ้น 10 เท่า 33 ทำกิจกรรมที่ต้องฝึกการใช้ร่างกายให้สอดคล้องกับความคิดของคุณ ง่ายสุดครับก็คือการเต้นตาม YouTube นั่นเอง เวลาที่คนบางคนนะคะเขาเต้นอยู่ คุณพยายามที่จะเต้นตาม แน่นอนครับ เรากำลัง control ให้สมองกับร่างกาย สอดคล้องกันไปพร้อมกัน สิ่งนี้เองเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ control ร่างกาย และ control ความคิดไปพร้อมกันได้ แบบนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่ต้องถามเลยนะครับ 34 ครับ การฝึกการคิดเชิงระบบ เช่น การวางแผนโครงการใหญ่ๆ หรือว่าการทำงานที่มีขั้นตอนซับซ้อน จะช่วยลับสมองคุณอย่างมาก 35 ฝึกการจดจำใบหน้าและชื่อคน หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ บางครั้งนะครับ ณ ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีมากมายที่ทำให้เราไม่ต้องจดจำเบอร์โทรศัพท์แล้ว หรือว่าข้อมูลต่างๆ หรือแม้แต่ชื่อคนใบหน้าคน การฝึกจดจำก็ทำให้เราได้ใช้สมองนะครับ 36 ฝึกการเรียนรู้ด้วยการสอนผู้อื่น แบ่งปันผู้อื่น ถ้าเกิดว่าเรารู้วันนี้มันก็เป็นสิ่งดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทบทวนบางครั้งเคยเป็นไหมอ่านหนังสือ 2-3 รอบก็จำไม่ได้ แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าเราเอาไปแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเรา หรือว่าคนที่เขาอยากรู้ จะช่วยให้เราจดจำได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการสอนก็คือการดาวน์โหลดข้อมูลใส่สมองของคุณที่ง่ายที่สุด 37 การฝึกจดจำข้อมูลที่เป็นตัวเลขสถิติต่างๆ บางคนเนี่ยไม่ชอบตัวเลขก็เลยไม่สนใจตัวเลข แต่การลับคมผ่านตัวเลขเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะลองหาข้อมูลทางสถิติของเนื้อหาที่คุณต้องการ รายงาน หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับตัวเลขได้เก่งขึ้น สมองคุณก็จะเก่งขึ้น สมองมันมีอยู่2ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งตรรกะ และก็ฝั่งอารมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งตรรกะเนี่ยมาทำงานกับตัวเลขนะครับ คุณต้องพัฒนาสมองฝั่งนี้ด้วย สมองส่วนไหนที่ไม่ถูกการพัฒนา มันจะเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีการรดน้ำ มันก็จะเหี่ยวเฉาตายในที่สุด อันนี้คือหลักการของสมอง เพราะฉะนั้นอย่าฝึกแค่การมีสมองที่ครีเอทีฟเท่านั้น ต้องฝึกทั้งสองแบบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกใช้สมองทั้งสองซีก แบบนี้จะเรียกว่าสมดุลครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรที่มันครีเอทีฟวาดภาพ ร้องเพลง เล่นดนตรี คิดโปรเจกต์ใหม่ๆ อันนี้คือฝั่งครีเอทีฟหรือแม้แต่การพูดนะครับ การเต้นต่างๆ ที่เราได้พูดกันไปแล้วนะแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับ ฝั่งตรรกะ ฝึกทำโครงการข้อมูลที่ซับซ้อนนะ ฝึกวิเคราะห์ข้อมูล อันนี้เชื่อไหมครับว่าสมองคุณเมื่อมันมีความ balance แล้ว ระหว่างฝั่งขวาและฝั่งซ้าย แบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จดจำได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังเก่งขึ้น 10 เท่าด้วยครับ มีใครเห็นว่ามีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ ขอบคุณมากครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ